ตำนานผีกระหัง ค่ำคืนที่หมู่บ้านชนบท ผู้คนต่างหวาดผวาเมื่อได้ยินเสียง ฟึบ ฟึบ คล้ายปีกขนาดใหญ่กำลังกระพืออยู่เหนือหลังคา เสียงนั้นไม่ได้มาจากนก หากแต่มาจากผีกระหัง ผีร้ายที่สืบทอดกันมานานนับร้อยปี เล่ากันว่า ผีกระหังคือชายผู้เล่นไสยศาสตร์มนต์ดำผิดครู จนถูกสาปให้กลายเป็นผีร้าย เมื่อถึงยามค่ำคืน มันจะใช้กระด้งฝัดข้าวผูกติดแขน เพื่อให้บินไปบนท้องฟ้าได้เหมือนปีกนก ดวงตาแดงฉานส่องสว่างในความมืด และทุกครั้งที่มันบินผ่านผู้คนจะได้ยินเสียงกระพือที่ชวนขนหัวลุก ผีกระหังมีความกระหาย มันชอบกินของโสโครก เลือดสด และเครื่องในสัตว์ ชาวบ้านหลายคนเล่าว่า เวลากระหังบินผ่านเล้าไก่หรือคอกหมู ตอนเช้าจะพบซากสัตว์ถูกควักท้อง เครื่องในหายไปหมด เหลือเพียงซากเปื้อน เลือดทิ้งไว้ให้ขนหัวลุก บางตำนานยังกล่าวว่า หากผีกระหังหิวโหยสุดขีด มันอาจบุกเข้ามาในบ้านเพื่อกัดกินเครื่องในมนุษย์ โดยเฉพาะหญิงสาวที่อยู่บ้านเพียงลำพัง ผู้เฒ่าผู้แก่เตือนลูกหลานว่า หากได้ยินเสียงกระพือ ยามดึกห้ามออกไปมองบนท้องฟ้าเด็ดขาด เพราะดวงตาแดงฉานของผีกระหังอาจสบเข้ากับคุณ และคุณอาจกลายเป็นเหยื่อรายต่อไป จนถึงทุกวันนี้ เรื่องเล่าผีกระหังยังคงถูกเล่าขาน และทุกครั้งที่ลมพัดใบกล้วยกระพือกลางคืน หลายคนยังคงตั้งคำถามในใจว่า เสียงนั้นเป็นเพียงสายลมพัด หรือว่าผีกระหังกำลังบินอยู่เหนือหลังคาในค่ำคืนนี้